หวัดดีจ้า มื้อนี้ว่ามันสิบ่มีงานจ้ะพี่น้อง งานเข้ามาค่ำมื้อนี้ มื้อเช้านี้ส่งงานลูกค้าไปหมดแล้วก็ จนว่าบ่าย 2 จ้ะ จนว่าบ่าย 2 ค่อยมีงานใหม่เข้ามา <laughs> ว่ามันสิบ่มีงานแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ไคแน่ว่ามันเข้ามาว่าหั่นล่ะ ก็สิได้คัดสีจ้า สิได้คัดสี นี่ล่ะจ้างาน 300 โตคือเก่าล่ะจ้า เจ้าละ 300 เนาะ ไคแน่ มาค่ำก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดซะเลยเนาะจ้าเนาะ โอ้ย คันบ่มีงานก็เป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย ใจบ่ดีเนาะ คันบ่มีงานก็ได้ เป็นหงอยเป็นเหงาไปแล้ว บ่มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็น เวลาก็ปรากฏว่าเร็วเนาะจ้าเนาะ สิ้นเดือนแล้ว มื้อนี้ก็ได้ 31 แล้วเนาะจ้าเนาะ มื้ออื่นก็เป็นเดือน 9 แล้ว เวลาเร็วคัก ว่างหั้นว่ามันสิได้เมือบ้านแล้ว ไคแน่อยู่เข้ามา ก็สิ 300 โตก็ยังไคเนาะจ้าเนาะ ไคกว่าบ่มีแนวให้เฮ็ดคือว่าหั่นล่ะ ยายแอนบ่มีแนวเฮ็ดก็บ่จักว่าสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นั่งอยู่ซื่อๆ โอ้ย ซั่นดอก บ่มีงานตายแล้วมื้อนี้ว่าซั่นดอก สิ้นเดือนคือขี้ร้ายแท้ว่าซั่น ไคแน่มันเข้ามาเนาะจ้าเนาะ ไคอยู่ ยายแอนก็สิคัดสีแล้วจ้านี่ คัดสีตัวนี้ คัดเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ซอนก็สิตั้งจักรให้หยิบ หยิบซอยกันล่ะจ้า 300 โต สามสีจ้าพี่น้อง ก็สิสีละ 100 เนาะ สามสี 300 ก็สิสีละ 100 โตละ ยายแอนคิดว่าเนาะจ้าเนาะ นึกว่ามันสิบ่ได้ถ่ายหยังให้เบิ่งแล้ว มื้อวานนี่ก็อยู่บ้านซื่อๆ จ้า มื้อวานนี่ วานวันหยุดเนาะ พากันอยู่บ้านซื่อๆ ก็บ่มีแนวถ่ายหยังให้เบิ่ง ก็เอา มื้ออื่นไปโรงงาน มีงานเฮ็ดจั่งค่อยถ่ายว่าซั่น จบเกียร์มื้อเช้านี่ ส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว บ่มีเลยจ้ะ หาแต่เข้ามานี่ล่ะจ้า ไคแน่ดอกก็ยังดี ยังดี พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ อัปเดตงานคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ยายแอนก็บ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้า วิถีคนเฮ็ดงานพี่น้องก็รอแต่งานนั่นล่ะจ้า รอแต่งานว่าสิมีงานเข้ามาให้ได้เฮ็ดบ่น้อ ซั่น คิดแต่นำการนำงานล่ะพี่น้องเอ้ย มีงานเฮาก็จั่งค่อยมีรายได้เนาะจ้าเนาะ คันบ่มีงานรายได้เฮาก็บ่มีแล้ว มีแต่รายจ่าย บ่มีรายได้มันก็สิรู้สึกแย่เนาะจ้าเนาะ ไคแน่ ไคแน่ มาค่ำก็ยังดีกว่าบ่มาเนาะจ้าเนาะ สิคัดสีนี่ล่ะจ้า บาดนี้ <laughs> ไคแน่อยู่จ้า เอา อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ อัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้า